เงินด่วนทันใจในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหลายคนลงความเห็นเลยว่าเป็นอันดับที่ว่าง่าย ใครที่ชอบเงินก้อนจริงๆ เอาแบบลดต้นลดดอก แล้วก็อยากจะโปะปิดได้เลยตลอดเวลา ซึ่งในส่วนนี้ก็บอกก่อน การจะไปกู้อะไรก็ต้องระวังของปลอมกันด้วย โดยเฉพาะตามเพจ Facebook ต่างๆ ถามว่าแล้วแบบไหนมันจะจริงมันจะปลอมจะให้ดูยังไง ซึ่งก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล และทางที่ดี คุณก็ควรจะตรวจสอบทุกครั้ง หรือไม่ก็ให้คิดไว้ ว่าคุณจะต้องไม่เชื่อ ไม่กรอก ไม่โอน มันช่วยคุณได้ ใครที่อยากจะเจอกับสินเชื่อตัวจริง บอกเลยว่าตัวจริงกับตัวปลอมทำได้เสมือนจริงมากๆ และนี่ก็คือสินเชื่อ iCash ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการอนุมัติการพิจารณา มันก็ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายด้วย แต่สิ่งที่ต้องบอกให้รู้ก็คือว่าถูกกฎหมาย ใครก็ตามที่ทำการสมัครหรือว่าอนุมัติแล้วในช่วงนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะได้รับดอกเบี้ยต่ำมาก ต่ำอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ได้ถึง สอง รอบบัญชีแรกด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นของธนาคาร ยู โอ บี ซึ่งเป็นธนาคารค่อนข้างดัง แล้วก็จะมีสินเชื่อส่วนบุคคล ยู โอ บี iCash ตัวนี้นั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดคุณได้รับการอนุมัติ คุณจะได้เงินก้อนคุณก็เอาเงินนั้นไปใช้จ่ายกันได้เลย บอกไปแล้วว่าธนาคาร ยู โอ บี เขาเป็นธนาคารหนึ่งซึ่งค่อนข้างดัง แล้วก็จะดังแค่ไหนคุณก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพ เขาค่อนข้างจะแอบอ้างแล้วก็ปลอมแปลงได้เสมือนจริงมากๆ และสิ่งที่คุณต้องจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ยู โอ บี เนี่ยจะไม่มีการอนุมัติสินเชื่อทันทีนะ ผ่านช่องทางออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นในส่วน ยู โอ บี iCash ตัวนี้บอกเลยว่าจะทำให้คุณผ่อนสบายขึ้น ให้คุณคิดง่ายๆนะ หมื่นละเก้าบาทต่อวัน วงเงินสูงสุดคือ สอง ล้าน ให้ได้เยอะ แต่จริงๆแล้ว ธนาคารทั่วไปก็จะอนุมัติได้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้แล้วหรอก ฉะนั้นข้อดีของเขาคือผ่อนรายเดือนเดือนละเท่าๆกันทุกเดือนเลย เลือกผ่อนก็ได้ตามที่คุณสะดวก สิบสอง เดือนจนถึง หกสิบ เดือนแต่จะบอกว่าในช่วงการรอการอนุมัติเนี่ยค่อนข้างนานหน่อยนะ สามวันคุณรอได้ไหม แต่พอคุณได้รับการอนุมัติบอกเลยว่าเงินจะโอนเข้าบัญชีของคุณทันที คือมันจะรวดเร็วตอนที่รับเงินนั่นแหละ ใครจะกู้ได้บ้าง กู้ได้ทั้งพนักงานประจำ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป อายุงาน สี่ เดือนก็มาได้แล้ว เพียงแต่ว่าอายุงานจะต้องผ่านการทดลองงานแล้วด้วย แล้วก็เจ้าของกิจการมาได้ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป เพียงแต่ว่าอายุกิจการก็ต้องอย่างน้อย สาม ปีนั่นแหละ คือฟังดูแล้วมันก็นานไปหน่อย ในส่วนของเอกสารบอกเลยว่าหากันไม่ยากแน่ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ ก็ใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารสำหรับรับเงินโอน แล้วก็เอกสารรายได้ ซึ่งในส่วนเอกสารรายได้เนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนัก เพราะว่าหลายคนก็คงจะเคยผ่านการขอกู้มาบ้างแล้ว เจ้าของกิจการเอกสารอาจจะเยอะแยะวุ่นวายหน่อยนะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบทะเบียนการค้า สำเนาบัญชีส่วนตัวหรือว่าบัญชีที่คอยรับเงินนั่นแหละ ย้อนหลังมาเลย หก เดือน แล้วก็สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากสำหรับที่จะรับเงินโอนตัวนี้ด้วย ในเรื่องของดอกเบี้ย ใครอยากจะรู้ก่อนก็พิจารณาได้จากตารางด้านล่างนี้นะ โดยรวมแล้วก็คือไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ที่แน่ๆ ใครที่ได้วงเงินเยอะๆ กู้ไปแล้วได้เยอะๆเนี่ย ดอกเบี้ยก็จะดูถูกกว่า ใครก็ตามที่สงสัยในเรื่องของการเช็คบูโรหรือไม่แน่นอนว่าเขาดูปกติทั่วไปนั่นแหละ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ค้างจ่ายเกิน เก้าสิบ วัน อันนี้คุณก็ยังพอมีโอกาสมาก ถามว่าจะสมัครยังไงได้ สมัครแบบถูกต้องไม่ให้เจอกับมิจฉาชีพ คุณสามารถสมัครใต้ลิงก์ที่อยู่คลิปนี้ จะเป็นลิงก์ที่ถูกต้องจากธนาคาร กดสมัครกันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร โทรกลับมาหาคุณ หรือคุณจะไปสมัครที่สาขาก็ได้นะ หรืออยากจะสอบถามพูดคุยอะไรก่อน ทำได้ที่ ฮอตไลน์ ยู บี หมายเลข หนึ่งสี่สองศูนย์